สนุกมากเลยค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ พี่ๆทุกคนน่ารักมากเลย
ก็ประทับใจครับได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆหลายคนครับ
ได้เพื่อนใหม่เยอะเลยค่ะ
หลักสูตร FTE นะคะ ก็หลายคนน่ะถามบ่อยมากเลยว่ามาเรียนวันแรกเป็นยังไงต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง วันนี้ก็แอบมาให้ดูเบื้องหลังกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหลังจาก session ที่ 1 กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ session แรก
สวัสดีค่ะ ก็สนุกดีค่ะ พี่ๆทุกคนน่ารักมากเลย
สนุกมากเลยค่ะ ได้เพื่อนใหม่เยอะเลยค่ะ
สนุกสนานครับสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองก็ได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆหลายคนครับ ก็สนุกดีครับ
แล้วเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนๆน่ารักนะคะ แบบ friendly ทุกคนเหมือนแบบตั้งใจว่าเออฉันจะมาหาเพื่อนได้สนิทกับพี่ๆทุกคนมากขึ้นได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ ก็เป็นกันเองตลกดีค่ะ
ก็ประทับใจครับ ก็รู้สึกว่าแค่มา session แรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าได้อะไรเยอะมาก คิดว่าครั้งนี้ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เราจะได้
แล้วสำหรับการเตรียมตัวไปแคมป์นะคะ เตรียมตัวกันยังไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับกลุ่มเราอะค่ะก็คงมีอะไรเด็ดๆค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ว่าวันนั้นน่ะเราก็จะสู้กับทุกทีมยังไงนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของ session ที่ 1 หลังจากที่จบไปแล้วนะคะ ทุกคนก็สนิทกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็สนุกสนานกันทุกคนเลยค่ะ